ครับสวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาสวรรค์
นาสวรรค์
ตำบลเซิม
ตำบลเสริมอำเภอโพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัยนะครับผมวันนี้มาส่งรถนะครับอีซูคันที่ผมลงขาย 39,000 รวมส่ง ก็ทาง ลูกค้าต่อก็ลดให้มาส่งด้วยรวมส่งด้วยกำไร ได้ไม่ได้เอาไปหมุนคันใหม่นะครับผม นี่ก็ถึงแล้วนะครับถึงประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อเป็นท่านเป็นผู้ช่วยนะครับผมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ confirm ให้ผมหน่อยครับว่าอีซูคันที่ผมลง 39,000ผมส่งจริงแล้วก็ผมไม่ได้รับมัดจำสักบาท
ครับคนส่งจริงแล้วก็ไม่ได้รับมาจากจ้างบาท
สุดยอดป่ะป๋า
ทั่วไปใจวัดใจมาเลย ยอมรับว่าใจโอเค
ของแท้เลย
ครับของแท้เลยของแท้ครับแล้วก็ของตรงปกพร้อมครับ
มางามบ่งามก็ต้องซื้อแล้ว เพราะว่าเบิ่งคลิปกับผมรถบันไดครับผม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งตัดสินใจเลย
ชั่วโมงหนึ่งแต่เคยเบิ่งของช่องผมมาก่อนหน้านั้นป่ะ
ก่อนหน้านั้น
แต่เบิ่งอยู่
เบิ่งประจำ
ส่วนมากผมที่ว่าขายขายรถเก๋งไอ้รถกระบะเนาะ
แม่นครับ
ผมที่ขายแต่รถเก๋ง
แม่น
นะครับผม กะโทรไปคุยกันไม่ถึง10 นาที
ครับ
ตอนที่คุณพ่อโทรไปหาผมทำงานอยู่นะครับผมขัดสีรถยนต์ ก็เลยคุณพ่อบอก ขอวิดีโอคอลดูหน่อยโอ้ย <laughs> ผมว่า จะลุกมาดีไหมเนาะพอดีมือมันเปื้อนเนาะพอดีเอ้า คุณพ่ออยากดูก็มาเลยเผื่อคันนี้อยากจะมาอยู่โพนพิสัยตอนนี้มาแล้วนะครับผมวิ่งจากพิษณุโลกแล้วก็มาที่สุรินทร์อำเภอรัตนะแล้วก็มาที่ บ้านนาสวรรค์นะครับตอนนี้ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ confirm อีกครั้งหนึ่งครับผมส่งจริง
โอเคแน่นอนแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับไม่ต้องมัดจำมาจริง
ไม่มัดจำครับผมไม่ต้องมัดจำไม่มัดจำก็มา ครับผม
ครับผม
ไม่ได้ ผมไม่ได้มีอะไรจ้างเนาะอันนี้คือแบบไม่ได้แบบเตรียมกันเนาะ
ไม่มีครับ ก็ตามราคารถเลยตามราคาสินค้าเลย
ตามราคารถเลย ครับไม่มีการเตรียมนะฮะนี่คือ
ครับ
ถ้าใครอยู่แถวนี้มาดูได้นะครับผมมาดูได้นะฮะว่าส่งจริงนะครับผมขอบคุณคุณพ่อผู้ช่วยนะครับผมอย่างยิ่งนะฮะขอบคุณครับผมสวัสดีครับครับผมครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ